กรรมบันดาลตอน จุดจบของทหารโกงชาติ เรื่องเล่าจากคุณอนัตตา คงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าของหลวงตกน้ำไม่ไหลถูกไฟไม่ไหม้กันบ้างแล้ว เรื่องนี้เป็นความจริงไม่มีใครร่ำรวยเพราะโกงของหลวงมีหนำซ้ำถึงกับติดคุกติดตาราง หรือออกจากราชการไปก็มี ข้าพเจ้าได้ประสบมาแล้วด้วยตนเองเมื่อประมาณสิบกว่าปีมานี้ ที่นั่นเป็นคลังยุทโธปกรณ์ของทางราชการ สิ่งของในคลังล้วนแต่แปรสภาพเป็นเงินเป็นทองได้คล่องๆทั้งนั้น จึงกลายเป็นของยั่วกิเลสให้ใครต่อใครพากันพิสมัยเป็นอย่างยิ่ง ร้อยโทพจน์หรือหมวดพจน์อยู่มาตั้งแต่เป็นนายสิบจนเลื่อนเป็นจ่าเป็นนายร้อย เพราะมีความรู้ความสามารถในหน้าที่การงานอย่างดีเยี่ยม แกแต่งงานกับสตรีมีฐานะค่อนข้างดีตั้งแต่ยังเป็นนายสิบ มีบุตรด้วยกันสามคนแล้วชายสองหญิงหนึ่ง แต่ภรรยาชอบหากินทางเซ็งลีอะไรก็ได้ขอให้มีกำไรเป็นเอาทั้งนั้น ไม่ว่าสุจริตหรือทุจริตผิดกฎหมายถึงกับลงทุนกู้ยืมเงินโดยเสียดอกเบี้ยร้อยละห้า เอาไปออกดอกร้อยละสิบและลงทุนเล่นแชร์รายวันในเมือง ที่หนักกว่าเพื่อนคือเป็นหุ้นส่วนค้ายาเสพติดกับผู้มีอิทธิพล แต่ยังไม่ทันจะเห็นผลกำไรก็โดนจับเสียก่อนในเที่ยวแรก ต่อมาไม่ถึงปีก็ถูกโกงเงินแชร์อีกรวมทั้งสองครั้งเป็นเงินหลายแสนบาทแทบสิ้นเนื้อประดาตัวจนสามีต้องยื่นมือเข้าช่วยเพื่อล้างหนี้สิน แต่จะทำอย่างไรล่ะในเมื่อขาดเงินทุนหมุนเวียนจึงหันเข้าหาวิธีบริโภคมูลช้างเพราะตนเองเปรียบเหมือนคนเลี้ยงช้าง หมวดพจน์เป็นหัวหน้าควบคุมคลังมูลค่ามหาศาลของที่ซื้อง่ายขายคล่องคือกระสุนปืนพกขนาด สิบเอ็ด มอมอ จากความจัดเจนในหน้าที่การงานทำให้รู้จักทางหนีที่ไล่ได้เป็นอย่างดี กระสุนปืนหีบละ สองพัน นัดจำนวนมากกว่า สี่สิบ หีบใกล้จะหมดอายุ ของหมดอายุหรือของเสื่อมมิใช่ความหมายว่ามันด้านไปเสียหมดความจริงยังใช้ได้ แต่เขาไม่รออยู่จนกระทั่งใช้ไม่ได้ เพียงแต่เห็นว่าเก็บไว้จนถึงกำหนดหมดอายุของมันก็จัดการทำลายเสียก่อนที่มันจะถึงขั้นเสื่อมขึ้นมาจริงๆเพราะถ้าถึงขั้นนั้นมันอาจจะมีแรงขับดันมากกว่าเดิมหลายเท่า จนทำให้ลำกล้องปืนแตกร้าวหรืออยู่ดีๆอาจระเบิดตูมตามขึ้นมาก็ได้แบบนี้เขาเรียกมันว่าจุดตัวเอง พอถึงกำหนดเอาไปทำลายคือการเผาทิ้งหมวดพจน์กลับยักยอกเอาไปขายที่ร้านปืน เหมากันนัดละแปดบาทสี่สิบหีบก็แปดหมื่นนัดอยากรู้เป็นเงินเท่าไรก็ไปกดเครื่องคิดเลขกันเอาเอง เนื่องจากเรื่องนี้ต้องทำกันเป็นทีมจึงต้องแบ่งสรรปันส่วนไปทั่วๆอันดับแรกส่งไปสังเวยผู้ชำนาญการซึ่งเป็นนักเรียนร่วมรุ่นกับหัวหน้าหน่วย ซึ่งเป็นผู้บันทึกเสนอแนะผู้มีอำนาจเซ็นอนุมัติให้ทำลาย เมื่อได้เงินมาเกิดซื้อรถเก๋งให้หัวหน้าหน่วยหนึ่งคันทีวีสีหนึ่งเครื่องสมัยนั้นราคาเครื่องละสองหมื่นกว่าบาท พวกสมุนชั้นรองๆก็ได้ส่วนแบ่งลดหลั่นกันลงมาตามความสำคัญมากน้อยแม้กระทั่งคนขับรถส่งของ เงินส่วนที่เหลือเกือบหนึ่งในสามตกเป็นของหมวดพจน์ แทนที่จะเอาไปใช้หนี้กลับซื้อรถปิกอัพคันไม่เอี่ยมซื้อรถจักรยานยนต์ให้ลูกชาย ตกค่ำสองนายบ่าวคือหัวหน้าหน่วยกับหมวดพจน์ไม่เป็นอันอยู่ติดบ้าน ต้องเข้าเมืองทุกคืนหนีบกระเป๋าบรรจุเงินเป็นฟ่อนเข้าคลับเข้าบาร์อาบอบนวดกลับดึกดึกดื่นเดิน บางคืนค้างโรงแรมชั้นหนึ่งกกอีตัวกันเพลินโดยมีลูกน้องคู่ใจเป็นคนขับรถและองครักษ์ไปในตัวด้วย ซื้อปืนพกให้เป็นกรรมสิทธิ์เลยหนึ่งกระบอก ส่วนลูกเมียหัวหน้าหน่วยก็มีความเป็นอยู่อย่างฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยราวกับเจ้าของธนาคาร ขนาดลูกสาววัยรุ่นไม่ยอมรับเงินจำนวนสิบจากแม่อย่างน้อยๆก็ต้องได้ใบแดงๆทุกครั้ง หมวดพจน์เองแทนที่จะสุขสบายแต่ความเป็นอยู่ในครอบครัวกลับระหองระแหงทุกวี่ทุกวันยิ่งกว่าแต่ก่อน จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกับภรรยาจนนับครั้งไม่ถ้วนเป็นที่อื้อฉาวไปทั้งหน่วย หมวดพจน์ทนรำคาญไม่ไหวเลยริอ่านมีเมียน้อยเป็นสาวสังคม แยกไปเช่าบ้านอยู่ในเมือง เงินที่ได้มาจากของร้อนแถมเป็นของหลวงมันออกฤทธิ์ขึ้นมาแล้ว โดยบรรดาเจ้าหนี้พากันทวงถามไม่เว้นแต่ละวัน ถึงขั้นฟ้องศาลแต่หมวดพจน์ก็ขอรอมชอมยินยอมให้หักเงินเดือนส่งผ่อนเรื่องจึงระงับไป ถึงจะแยกไปอยู่ในเมืองแต่หมวดพจน์ก็คงเป็นนักท่องราตรีกับหัวหน้าหน่วยอย่างคงเส้นคงวาไม่เปลี่ยนแปลง หมดเงินค่าของเสื่อมหมวดพจน์เริ่มหันเข้าหาของดี คราวนี้ไม่ต้องผ่านคนกลางขนใส่รถปิกอัพไปขายที่ชายแดนโดยแก้ยอดในบัญชีประจำคลังให้เท่ากับของที่เหลือ ติดต่อกับลูกพี่ที่หน่วยเหนือในกทมแก้ยอดในบัญชีที่ควบคุมเข้าไว้อีกชั้นหนึ่งให้ตรงกันเสียด้วย งวดนี้ได้เงินน้อยกว่าคราวก่อนไม่ถึงครึ่งแต่ก็มากโขพอดู เพราะไม่ต้องเสียส่วนแบ่งเหมือนคราวแรกนอกจากผู้ช่วยเหลือทางกทมรายเดียว เงินที่ได้มาก็ละลายไปตามบาร์นะครับโดยฝีมือของสองนายบ่าวอีกตามเคย เกิดเงินร้อนจะจีรังอะไรนักหนา กรรมเริ่มสำแดงฤทธิ์แผ่กระจายไปทั่วๆคือเจ้าของร้านขายปืนที่รับซื้อของไว้คราวแรกถูกจับฐานมีซองกระสุนปืน คือแมกกาซีน เอ็ม สิบหก ซึ่งเป็นอาวุธสงครามหลายร้อยซองเตรียมส่งไปขายพวกกะเหรี่ยงกู้ชาติ ต้องเสียเงินค่าวิ่งเต้นล้มคดีหลายแสน อันดับต่อมาก็คือลูกชายและคนขับรถองครักษ์คำวันนั้นองครักษ์เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ ลูกชายวัยรุ่นซ้อนท้ายเข้าเมืองด้วยอาการมึนเมาเกิดชนเสาไฟฟ้าเอาดื้อๆรถพังยับสลบเหมือดด้วยกันทั้งคู่ ลูกชายวัยรุ่นแขนขวาใช้งานไม่ได้พิการตลอดชีวิต เสียอนาคตเป็นคนแรกองครักษ์แขนขวาหักนานๆเข้าก็ไร้ความรู้สึก เพราะตนเองขาดสุราไม่ได้แขนลีบเล็กเคลื่อนไหวไม่ได้เลยพิการเป็นคนที่สอง จึงถูกปลดจากราชการรับบำเหน็จบำนาญ เจ้าหนี้นับสิบรายเริ่มทวงถามเรื่องหนี้กับหมวดพจน์เพราะเงินเดือนไม่พอหักเฉลี่ยได้ทั่วถึง จึงไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ชาติจึงจะหมดหนี้แถมบางเดือนก็ไม่มีจะให้หัก หมวดพจน์กลายเป็นคนเงียบขรึมและดื่มขนาดหนัก เงินร้อนมากมายที่ได้มาถึงสองครั้งหมดไปแล้ว ความกลัดกลุ้มและความเป็นอยู่ที่เคยฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยก็ไม่ลดคงกู้หนี้ยืมสินหากินทางปลิ้นปล้อนเพียงให้ได้เงินมาถลุงหาความสำราญอย่างเดียว คิดจะลาออกจากราชการเพื่อเอาเงินบำเหน็จใช้หนี้ก็ได้ไม่ถึงครึ่งจะยักยอกของหลวงอีกก็ไม่ได้เพราะเรื่องมันเกลียวกราวเช้าโชไปทั่วเสียแล้ว แถมทางหน่วยเหนือก็กำลังเพ่งเล็งคอยสอดส่องอย่างกวดขันจนกระดิกตัวไม่ไหว ค่าเช่าบ้านก็ค้างเป็นแรมปีเมียน้อยก็เริ่มตั้งครรภ์เพราะต้องการผูกมัดสามีจึงปล่อยให้เกิด เจ้าของบ้านเช่าทนหมวดพจน์ไม่ไหวในที่สุดจึงออกปากขอร้องให้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งก็เป็นการไล่กันอย่างสุภาพ หมวดพจน์นั่งดื่มสุราตั้งแต่บ่ายยันค่ำ จึงตัดสินใจขนของใส่รถยนต์คู่ชีพออกจากบ้านเช่าพร้อมด้วยภรรยาน้อย เดินทางเข้าหน่วยเพื่อจะอาศัยบ้านหลวงในคืนนั้นเอง ระหว่างทางเกิดปากเสียงกับภรรยาเข้าอีก ทั้งๆ ทที่กำลังขับรถ พอลงจากภูเขาซึ่งเป็นทางโค้งและลาดชัน มีรถบรรทุกแล่นอยู่ข้างหน้าที่กำลังสวนทางขึ้นมาก็มี รถของหมวดพจน์เกิดชนท้ายรถคันหน้าเอาดื้อๆถึงกับเสียหลักเบนไปทางขวาประสานงากับคันที่สวนขึ้นมาซ้ำสอง ปรากฏว่าหมวดพจน์ตายคาที่ภรรยาสลบเหมือด ผลการสอบสวนภรรยาให้การว่าหมวดพจน์จงใจขับรถชนท้ายรถบรรทุกเพื่อฆ่าตัวตายหนีโลกชัดๆ หมดเวรกันทีในชาตินี้สำหรับร้อยโทพจน์ผู้มีผลงานอันน่าเลื่อมใสในอดีต แต่ต้องกลายเป็นคนฉ้อราษฎร์บังหลวงจนจบชีวิตอย่างน่าอนาถ ยังก่อนยังบาปกรรมยังไม่สิ้นสุดสำหรับผู้ร่วมทีมด้วยกัน คุณนายหัวหน้าหน่วยติดเหล้างอมแงมเพราะกลุ้มใจที่สามีจมปลักอยู่ในแหล่งอบายมุข จำพวกหลงหญิงบาบ้าลีลาดพิศวาสอีตัว จนเพื่อนร่วมรุ่นได้เลื่อนยศกันหมดแล้วแต่ตัวเองยังดักดานอยู่แค่เดิม ลูกสาวอายุสิบหกกลายเป็นดาราสังคมไม่เป็นอันเล่าเรียนคบเพื่อนต่างเพศไม่เลือกชั้นวรรณะ เพราะพ่อแม่มัวแต่หลงเมาหลงเที่ยวไม่สนใจลูกเต้าสุดท้ายก็ติดยาเสพติด ถูกจับขังเสียอนาคตเป็นรายที่สาม กรรมยังตามกลิ่นเงินร้อนไปถึงกรุงเทพผู้ชำนาญการเพื่อนร่วมรุ่นที่สมคบกันแก้บัญชีนั้นวันหนึ่งขับรถไปต่างจังหวัด มีรถบรรทุกสวนทางแซงกันมาอย่างกระชั้นชิดเลยหลบไม่ทันจึงเกิดเฉี่ยวกันจนพังยับไปทั้งแถบซี่โครงหักสลบเหมือดคาพวงมาลัย รถบรรทุกใหญ่กว่าจึงขับหนีไปได้ต้องหมดเงินค่ารักษาตัวและซ่อมรถไปหลายแสน ถัดมาอีกเดือนกว่าๆภรรยาหลวงของหมวดพจน์ขับรถไปติดต่อการค้าเกิดอุบัติเหตุยางหน้าระเบิดรถแฉลบลงข้างถนนจนพลิกคว่ำตายคาที่ หมดทั้งพ่อทั้งแม่ลูกสามคนไร้ที่พึ่งพี่ป้าน้าอาต้องช่วยกันแบ่งไปอุปการะ เจ้าคนโตที่แขนพิการนั้นพอวันเงินเดือนออกก็ไปหาลุงที่หน่วยราชการแห่งหนึ่ง เมื่อได้เงินเล็กๆน้อยๆก็ตระเวนไปตามบ้านเพื่อนฝูงหรือในเมืองโดยไม่มีจุดหมาย ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ก็เถอะ เขาคงร่อนเร่พเนจรต่อไปเช่นเดิม